ครับ
สวัสดีครับ
ผมวรินทร์ ธีรวิทยาอาจครับ
ผมวรกมลบุญปริพันธ์ครับ
วันนี้เนี่ยเราจะมานำเสนอโปรเจกต์ของเรานะครับ ซึ่งก็คือโปรเจกต์
ซึ่งเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับการระบบรักษาความปลอดภัยภายในบ้านนะครับ
ก็คือรายละเอียดโปรเจกต์คร่าวๆเนี่ยเป็นยังไงครับ
รายละเอียดโปรเจกต์คร่าวๆนะครับ ของเราก็จะมีตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ตัวนี้นะครับ
อ่า
ซึ่งเป็นบอร์ด STM32F7 แล้วเราก็จะมี motion sensor motion sensor เรา
วันนี้ได้เตรียมมา
อยู่นี่ อันนี้คือหน้าตา motion sensor ของเรานะครับ
ครับแล้วอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือกล้องครับโมดูลกล้อง
อ๋อกล้องจิ๋วมากเลย
เป็นกล้องขนาดเล็กและตัวนี้คือสาย
โอเคครับ
Ethernet
สาย Ethernet นะครับ
ครับผม ตัวนี้คือตัวจ่ายไฟ ตัวคอยแก้โปรแกรมนะครับ ที่ต่อกับคอม
ครับ แล้วอุปกรณ์แต่ละตัวเนี่ยเอาไว้ทำอะไรบ้างครับ
อย่างทีนี้ครับ อันนี้เป็น motion sensor
ครับ
ครับ ก็จะคอยตรวจจับการเคลื่อนไหว
อ่า
หลักการทำงานของมันก็คือ ถ้าตรวจจับการเคลื่อนไหวปุ๊บ มันจะส่งสัญญาณออกมาเป็น logic 1 ดังนั้นเราก็จะคอยดักจับสัญญาณจากตัวนี้
โอเค
ให้ตัวเนี้ยคอยดักจับสัญญาณว่า เอ๊ะ มีการเคลื่อนไหวหรือยัง
ก็คือถ้าสมมติโจรเข้ามาในบ้านแล้วเดินผ่านไอ้เนี่ย
มันก็จะตรวจจับได้ปุ๊บ
ทำไงต่อ
มันก็จะให้กล้องตัวนี้ครับ บันทึกภาพ
ก็จะถ่ายหน้าไว้เลย
ใช่ถ่ายหน้าไว้
โอเค
มันก็จะบันทึกภาพไปเรื่อยๆขณะที่ยังตรวจจับได้อยู่
ครับ
ครับ บันทึกลงอะไร บันทึกลง SD card ตัวไหนเอ่ย เดี๋ยว
ไหนครับ SD card
ตัวนี้ SD card นี่ครับ เราใช้ SD card ตัวนี้ แค่1 กิกก็พอ
ครับ
ประมาณนั้น เสร็จแล้วตัวนี้ SD card เสร็จปุ๊บ พอบันทึกลงไปใน SD card จากนั้นเมื่อการเคลื่อนไหวสิ้นสุดลง หรือว่าบันทึกได้สัก 3-4 ภาพตามที่เราต้องการแล้ว
อืมแล้วจะเป็นยังไงต่อ
เราก็จะทำการส่งข้อมูลผ่าน Ethernet ตัวนี้
ไปยังอะไรครับ
ไปยังตอนนี้อยู่ในขั้นทดลองครับ คือตอนนี้จะให้ส่งไปที่คอมพิวเตอร์
อืม
แต่ถ้าโดยโปรเจกต์แล้วก็คือจะให้มันต่อกับเราเตอร์ แล้วเราสามารถ
อืม
access ดูข้อมูลแบบไร้สายได้
อ๋อก็คือดูผ่านโทรศัพท์ได้เลย
ดูผ่านโทรศัพท์หรือดูผ่านคอมอะไรทำนองนี้ครับแต่ว่า
ก็คือ อ๋อก็คือตัวนี้ยังเป็นแค่ตัวต้นแบบใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นตัวต้นแบบใช่
อ๋อโอเคครับ
เราก็จะทดสอบกับการเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ก่อน
แล้วขั้นตอนดำเนินงานล่ะครับตอนนี้
ขั้นตอนการดำเนินงาน
เราต้องทำอะไรบ้างครับเป็นแต่ละขั้นเริ่มจากตรงไหนก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าขั้นตอนการทำงานหมายถึงว่าตอนนี้ถึงตรงไหนแล้ว หรือว่าหมายถึงว่า
เอาตั้งแต่ต้นเลยครับ
ตั้งแต่ต้นเลยอะครับ การทำงานของเราก็จะค่อยๆทดสอบทีละส่วน
เริ่มจากอะไรก่อนครับ
ตอนแรกเราจะเริ่มจากการทดสอบ Ethernet ก่อนนะครับ ส่งข้อมูลผ่าน Ethernet
เรา
ซึ่งในที่นี้เราได้ทำการทดสอบไปแล้ว
มี
ซึ่งใช้ได้แล้วเรียบร้อย
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการทดสอบ Ethernet นะครับ โดยการสั่ง LED ให้ on off นะครับ ซึ่งจะเป็น LED ตัวนี้นะครับ ตัวเล็กๆตรงนี้ เดี๋ยวลองให้พี่เต้
พิมพ์นะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งคำสั่ง on
ก็คือพิมพ์ว่า LED on นะครับ อันนี้ก็จะติดนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นการทดสอบเฉยๆนะครับ ซึ่งเราสามารถเอาไปใช้ในการส่งค่า
ใช่ครับ
ส่งข้อมูล JPEG ก็คือเป็นไฟล์ภาพที่เราถ่ายได้จากกล้อง
ใช่ เราจะต่อยอดได้แสดงว่าตอนนี้เราสามารถใช้งาน Ethernet ได้แล้ว
ได้แล้วนะครับต่อไปเป็นส่วนของ
ครับ
กล้องนะครับ
อันนี้ออกไป ทีนี้ต่อมามาดูส่วนของกล้อง นะครับ ก็ เรามาดูกัน อืม รอสักครู่ครับผมรอ burn โปรแกรมก่อน
ต้องเขียนโปรแกรมใหม่นะครับคนละส่วนกันนะ
คือการเขียนโปรแกรมต้องค่อยๆทดสอบทีละส่วนครับ เพื่อให้ รู้ว่าส่วนไหนที่สามารถใช้งานได้แล้วแล้วเราค่อยจับมารวมกันอีกทีหนึ่ง
ครับ
อย่างนี้นะครับ ภาพที่ออกมาก็จะโชว์อยู่บนจออันนี้นะครับ เราหันที่อื่นครับที่มันสว่างๆหน่อย
นี่นะครับ
แล้วก็กดปุ่มนี้
อันนี้ก็จะเป็นถ่ายบรรยากาศของห้องนะครับ นี่คือห้องแลบที่ทำงานกันนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งไอไฟล์ตัวนี้เนี่ยเราจะเอาไปทำอะไรต่อครับ
ซึ่งภาพ ซึ่งพอภาพตัวนี้นะครับจะเป็นขนาด 320 คูณ 240 ครับ ก็จะเอาภาพตรงนี้นะครับ ไป encode เป็น JPEG
JPEG ก็คือเป็น type หนึ่งของไฟล์ภาพใช่ไหมครับ
ใช่ เป็นสกุลหนึ่งของไฟล์ภาพ
ก็คือ JPEG นั่นเอง
ใช่ แล้วเราจะเอาไฟล์ภาพตรงนั้นนะครับ เก็บไว้ใน SD card
ครับ
ถ่ายภาพมา encode เสร็จแล้วก็เก็บไว้ใน SD card
ครับ
ครับ เสร็จแล้วจากนั้นเราก็จะอ่านข้อมูลจาก SD card นะครับ กลับขึ้นมาส่งผ่านไปทาง Ethernet
ซึ่งตอนนี้เนี่ย เราทำถึงขั้นตอนไหนแล้วครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับการทำงานอยู่ที่ขั้น encode JPEG แล้วครับ แต่ว่ายังติดปัญหาอยู่ที่ว่าสีภาพที่ได้มันเพี้ยน ครับกำลัง
ก็คือ ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่สามารถนำเอาผลงานนี้ไปใช้งานจริงได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ก็
ตอนนี้ยังมีปัญหาอยู่ตรงช่วง encode JPEG ภาพครับ ยังสีมันยังเพี้ยนอยู่กำลังแก้ไขอยู่
ครับ
ครับผม ก็ ถ้าแก้ปัญหาตรงนี้ได้แล้วเราก็จะนำภาพที่ encode ได้แล้วเนี่ยนะครับ ส่งข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ตให้ไปขึ้นบนคอมพิวเตอร์
ซึ่งก็สามารถใช้งานได้สมบูรณ์เลยใช่ไหมครับ
อันนั้นก็ยังต้องพ่วงตัว PIR sensor เข้าไปอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ครับ
โอเคครับ ก็วันนี้ก็เราก็ขอจบการ
ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ